ผมแนะนำ indicator เป็นตัวหนึ่งครับ indicator นะไม่ใช่ไอ้วัตถุวัตถุนะอ่า indicator นะครับ ผมก็เลือกเป็น bollinger band นะครับ bollinger band นะการตั้งค่า bollinger band ก็จริงๆแล้วบอกก็ได้นะฮะ อ่าฮะอ่ะ นะครับอ่ะการตีการตั้งค่า bollinger band นะฮะช่วงเวลา ยี่สิบ นะฮะ shift ศูนย์นะครับแล้วก็อะไรเนี่ย division นะครับก็คือ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะฮะใช้กับอ่า weighted นะฮะนะฮะก็ลองลองดูกัน สีใช้เหมือนกันก็ได้นะ สีส้ม สีม่วง สีแสดนะฮะ สีอะไรก็ใช้ได้นะครับ อยากใช้สีอะไรก็ได้นะครับ โอเค พอเราตั้งค่าตามตามผมผมแล้วเนี่ย ต่อไปเราจะรู้เลยว่า กราฟจะวิ่งอย่างไรนะฮะ ในการหาจุดกลับตัวนะครับ จุดกลับตัวจะมีดังนี้นะฮะ จุดกลับตัวจะมีหนึ่งเลยคือการชนเส้น ไม่ว่าจะเป็นการชนเส้นด้านล่าง การชนเส้นด้านบน การชนเส้นด้านล่าง ด้านล่าง ด้านล่าง แล้วก็ด้านบน นะครับ เห็นไหมฮะ การกลับตัวส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็ให้ดูเส้นเป็นหลักเลย อ่ะ พูดเยอะ นะ ใช้กรามเยอะนะครับ มีหลายจุดเลยนะครับ นะ มีหลายจุดเลย นี่นี่นี่ เอาง่ายๆคือมันจะมีเส้น บี บี อยู่นะครับ เมื่อไหร่ที่กราฟไปแตะเส้น บี บี เมื่อนั้นแหละนะครับ กราฟจะมีการกลับตัว นะ โอเค ลองแคปดูนะครับ อันนี้ก็เกือบเกือบถึงนะครับ ด้านบนเนี่ยนะ ด้านล่างก็เกือบเกือบถึง มันจะวิ่งในแนวนี้แหละครับ เราสามารถดูได้ ถ้าสมมติว่ามันเริ่มวิ่งใกล้เส้นฟิโบบนเมื่อไหร่เนี่ย ก็มีแนวโน้มว่ากราฟจะมีโอกาสทุบค่อนข้างสูง อย่างในกรณีปัจจุบันเนี่ย กราฟวิ่งมาชนเส้นเอ่อ bollinger band เยอะแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทุบค่อนข้างสูงเลยนะครับ บี บี นะ โอเค เราลองมาวาดรูปกันดู เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน อันนี้คือเส้น บี บี นะครับ ทั้งสองเส้นเลยนะครับ กราฟปกติแล้วนะครับ มันก็จะวิ่งแบบนี้นะฮะ วิ่งแบบนี้นะครับผม มันจะขึ้นถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะ ไม่รู้นะฮะ มันแล้วแต่อารมณ์นะครับ กราฟ Forex มันเป็นแบบแบบนี้แหละครับนะฮะ มันจะมีทะลุบ้างนะครับ แต่ก็สุดท้ายแล้วก็กลับมาวิ่งเท่าเดิมนะ เรียกว่าธรรมชาติของกราฟนั่นเองนะครับ โอเค อย่างในกรณีนี้นะครับ เส้น Bollinger B นะครับ จะเรียกว่า B บนนะครับ กับ B ล่างนะครับ B ล่างนะฮะ เส้น B บนกับ B ล่างเนาะ ในส่วนของกราฟถ้าเกิดว่าวิ่งขึ้นขึ้นไปถึง B บนที่หมายเลขหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ มันมีโอกาสถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่กราฟเนี่ยจะกลับทุบลงมาด้านล่าง นะครับ แต่ในกรณีที่วิ่งลงถึงด้านล่างเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าลงมาเยอะหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเทรนด์ด้วยนะครับ ถ้าในกรณีที่เราเทรดเทรนด์เป็นเทรนด์ขาลง สมมุติว่าเทรนด์เป็นเทรนด์ขาลงนะครับ เทรนขาลง นะฮะ เทรนขาลงนั่นหมายความว่าแรง sell จะเยอะกว่าแรง buy แสดงว่าตอนที่เราเล่น sell ที่หมายเลขหนึ่งเนี่ยมีโอกาสมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำที่กราฟจะกลับมาทุบที่หมายเลขสอง กราฟมีโอกาสที่จะลงมาถึงแบบหมายเลขสองเลยอะนะ อ่ะต่อมาเนื่องจากเป็นแรง sell การที่มันขึ้นไป buy เนี่ยมันก็เลยจะยากหน่อย เพราะฉะนั้นในวงกลมหมายเลขสามเนี่ยมันก็เลยขึ้นไปไม่ถึง บี บี บนนั่นเอง นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็กลับลงมาที่เส้นเบอร์สี่อยู่ดีนะครับ และเบอร์ห้าก็กลับไปข้างบนที่เดิม อาจจะด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง อันนี้คือเราเทรดแบบ day trade นะครับ ซึ่งการเทรดแบบ day trade เนี่ยครับ มันก็มีข้อดีคือกราฟมันจะเสถียรแล้วก็มั่นคง ที่สำคัญก็คือกราฟมันจะวิ่งไปโดยที่ไม่ไม่สวิงอะไรมาก เราจะไม่รับความเสี่ยงอะไรขนาดนั้นหรอกนะ อ่า เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการตี บี บี นะ อันนี้รู้แล้วนะ บี บี ใช้งานยังไง มี B บน B ล่างแค่นั้นแหละ ขึ้นมา B บนก็ sell ขึ้นมา B ลงมา B ล่างก็ buy เนาะ โอเค